แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มามามา หิวข้าวหิวข้าวเหรอ มาเร็วมา เร็วเร็วเร็ว นอนรอนอนรอ นอนรอแล้ว มามามาเร็วเร็ว ไหนอะน้องพลอยไปไหนอะ ไปไหนอะตัวหนึ่ง โอ้โหเนี่ยนี่ไง นี่ไง นู่นไง มามาเร็วมาเร็ว เนี่ย กินเลยกินเลย มาเร็วน้องเข้ามากินแล้วนะ น้องซับกินหมดเลยคนเดียวเลย ละ น้องซับบอกอร่อยเลย ไม่มีใครแย่งด้วย